ค่ะ อันนี้พี่ตาถัก knitting นะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดโต๊ะค่ะ แล้วมันจะแบบ อ่ะ ตรงนี้ อย่างตรงนี้มันมีฝุ่นใช่ไหมคะ เวลาเราเอาผ้าแบบนี้หรือหรือไหมแบบนี้นะคะ ปาดป้าไปเนี่ยเขาจะดูดฝุ่นได้ดีมากเลยค่ะ เห็นฝุ่นไหมคะ พี่ตาไม่ใช่แบบคนสะอาดนะคะ แบบพี่ตาก็นั่งอยู่กับฝุ่นทุกวี่ทุกวันเลยค่ะ นะคะเขาก็จะดูดฝุ่นดีมากเวลาเราเช็ดโต๊ะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วอันนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าน้อยนะคะ แต่ว่าตอนที่พี่ตาทำพี่ตายังใส่ผ้าไม่เป็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ผ้ามันก็จะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ซิปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าน้อยๆ แล้วก็จะมี ชิ้นอื่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆก็มีนะคะ ถักแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง เวลาพี่ตาถักไอ้ไอ้นี่มันก็มาจากไอ้นี่แหละค่ะ แล้วพี่ตาก็พับมา แล้วก็เย็บเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ตาไม่ค่อยไม่ค่อยถัก งานถักพี่ตาทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็จะได้ประมาณแค่นี้ค่ะ